สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้ เว็บไซต์ thaiwater ดอท เน็ต ในการติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ ในลำดับแรกก็คือให้ทุกท่านเนี่ยเปิดเว็บไซต์ thaiwater ดอท เน็ต ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะได้ เมนูอย่างที่เห็นอยู่บนจอในขณะนี้นะครับ ในเมนูนี้เนี่ยเราก็มีข้อมูลอยู่สองส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นแผนที่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นแผนที่ที่บอกถึงระดับน้ำในแม่น้ำสายสำคัญในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับ ตรงไหนที่มีจุดสีแดงอย่างที่ท่านเห็นในแผนที่นี้เนี่ยก็คือแปลว่ามีสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งอยู่นะครับ แล้วก็ตรงจุดไหนที่เป็น จุดสีน้ำเงินเนี่ยก็คือแสดงว่ามีปริมาณน้ำเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับ มีปริมาณน้ำมาก ตรงไหนสีเขียวก็ มีระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ก็คืออยู่ในช่วง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลำน้ำนะครับ ก็สังเกตดูง่ายๆว่าตรงไหนเนี่ยมีจุดสีแดงเนี่ยก็แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมอยู่นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ ถ้าเกิดซูมลงไปที่แถวแถวจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็จะเห็นว่า สถานีนี้เนี่ยสถานีคลองจระเข้ใหญ่นะครับ บางเสาธงที่อยู่ที่อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็จะมีน้ำล้นตลิ่งอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูเลื่อนขึ้นไปนะครับตรงบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็จะมีที่สถานีบางปะอินนะครับ ก็มีน้ำล้นตลิ่งอยู่เช่นเดียวกันนะครับ หากกดเข้าไปในปุ่มดูสักเล็กน้อยก็จะเห็นว่าปริมาณความจุลำน้ำเนี่ยก็คือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผนที่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นตัวข้อมูล ที่บอกถึงรายละเอียด ของสถานีต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่คลองบางบานนะครับ อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีระดับน้ำสถานการณ์ล้นตลิ่งอยู่นะครับ ข้อมูลล่าสุดตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ก็เป็นเวลาปัจจุบัน กดไปดูที่คลองนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ทางแมปด้านซ้ายก็จะขยับตามไปนะครับ เป็นที่คลองบางบาน ตอนนี้น้ำล้นเกินตลิ่งไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ตรงนี้ก็จะมีจุดสีแดงอยู่กระจายตัวอยู่หลายที่เลยนะครับ ก็อันนี้จะต้องติดตามกันต่อไป นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดท่านสังเกตดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแผนที่สี เขียวๆส้มๆนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นปริมาณฝนที่ตกในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ โดย จะมีเกณฑ์สีดังนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นสีเขียวอ่อนๆก็ตก เล็กน้อยนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า มิลลิเมตร แต่ตรงไหนตกสีส้มเนี่ยก็คือตกหนักนะครับ จนประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะมีฝนตกอยู่เป็นบริเวณดังกล่าว ถ้าเกิดกดดูระดับน้ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ที่จังหวัดนนทบุรี อำเภอไทรน้อย ที่คลองนาราภิรมย์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ระดับน้ำเองเนี่ยยังไม่อยู่ในเกณฑ์ปกติ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นฝนที่ตกเข้ามาก็ไม่ส่งผลกระทบให้กับพื้นที่ดังกล่าวนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในแผนที่ตัวนี้เนี่ยเราเองก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ เปิดปิดข้อมูลต่างๆได้นะครับ อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นพื้นที่น้ำท่วมในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ ขออนุญาตปิดฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนปุ๊บ แล้วก็เปิดแผนที่น้ำท่วมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีตรงไหนบ้างที่น้ำท่วมนะครับ ก็จะเห็นคราบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็บริเวณอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะก็มีน้ำท่วมขังอยู่นะครับ แล้วก็รวมถึงบางส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ เลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ตรงแถวๆจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ บริเวณหนองกระทุ่มเองเนี่ยก็จะมีน้ำท่วมขังเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถใช้ติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำท่วมในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างได้ แล้วก็อีกที่น่าอยากจะแนะนำอีกจุดหนึ่งก็คือคนที่ชอบใช้แผนที่นะครับ ถ้าเห็นรูปตรงนี้แล้วไม่ไม่ไม่ชัดเนี่ยสามารถกดปุ่มขยายตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพเต็มจอนะครับ พอกดมาปุ๊บ เราก็จะเห็นแผนที่ที่เป็นลักษณะของเต็มจอเลยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยดูข้อมูลได้อย่างครอบคลุมนะครับ ในบริเวณที่เราสนใจได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้เองเนี่ยเราก็พัฒนาขึ้นมาเฉพาะเพื่อใช้ติดตามสถานการณ์น้ำในขณะนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีตัวพื้นที่อื่นนะครับลุ่มน้ำชีมูลนะครับ ก็สามารถจะใช้ติดตามสถานการณ์น้ำได้เช่นเดียวกันนะครับผมลืมเล่าไปนิดนึงก็คือลูกศรที่เห็นนะครับ สีเนี่ยแทนระดับสถานการณ์ตรงไหนสีแดงก็คือแปลว่าน้ำท่วม แต่ถ้าเกิดเห็นลูกศรนะครับที่ชี้ขึ้นนะครับ ก็คือแปลว่าถ้าเกิดตรงไหนลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยคือสถานการณ์น้ำเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะต้องเฝ้าระวังต่อไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับหน่วยงานต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กรมชลประทาน จิสด้า และก็กรมฝนหลวงในการบินเกษตรนะครับ ที่อนุเคราะห์ข้อมูลตรงนี้มานะครับ ขอบคุณมากครับ